ขอโทษทีแต่ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ไม่ร่วมธุรกิจกับพี่สาวจริงๆหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าพี่สาวดีกับนายมากเลยนะ ปีศาจนี่ น่าเสียดายทำไมไม่ได้เป็นนางเอก พี่เย่คุณปู่โดนทำร้ายล็อบสเตอร์ถูกคนอื่นปล้นไปหมดแล้ว ฉันมีเรื่องด่วนค่อยมาคุยกันอีกทีนะ เจ้าหมอนี่ไม่ปล่อยให้มีช่องโหว่เลยสักนิด เริ่มแผนสองได้ เกิดเรื่องได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่แน่ใจ จู่ๆฮู้จือได้โทรหาฉัน แล้วก็บอกว่ามีคนต้องการจะเอาล็อบสเตอร์ไป แต่คุณปู่ไม่ยอม จากนั้นพวกมันก็ทำร้ายคุณปู่ คุณปู่ พ่อหนุ่มเย่ ฉันขอโทษ ล็อบสเตอร์ถูกเอาไปจนหมด อาจารย์ผมขอโทษ พวกมันมีเยอะเกินไป ผมล้มเหลวในการปกป้องปู่ลี่ แล้วก็ยังล้มเหลวในการปกป้องล็อบสเตอร์ด้วย ฉันจะรักษาให้ก่อน มีอะไรค่อยพูดกันทีหลัง หลังจากนั้น1 ชั่วโมง พี่เย่อาการของคุณปู่เป็นยังไงบ้าง ร้ายแรงไหม ไม่มีอะไรร้ายแรง เดี๋ยวก็หายแล้วละ หนูน้อย ฉันกับหูจื้อจะออกไปคุยกันข้างนอก เธออยู่ดูแลคุณปู่ให้ดีๆนะ ใครเป็นคนทำ มันต้องการอะไร มีทั้งหมดกี่คน แล้วเราสูญเสียไปเท่าไหร่ อาจารย์ คนพวกนั้นเป็นนักเลงในหมู่บ้านข้างๆ ผู้นำชื่อหวังซุน มีมากกว่า 20 คน ส่วนล็อบสเตอร์ของเรานั้น ปู่หลี่กับผมไปขวางเอาไว้ ก็เลยถูกทุบตีแบบนี้ พวกมันฉกล็อบสเตอร์ไปทั้งหมด 86 ตัว นักเลง น่าสนใจ แม่งโคตรน่าสนใจจริงๆ เอายานี่ผสมกับน้ำในถ้วย พอมันละลายแล้วก็เอาทาแผลซะ ขอบคุณครับอาจารย์ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ไม่มีอะไรร้ายแรง เธอมาได้ยังไง ฉันกลัวว่านายจะมีกำลังคนไม่พอนะสิ นายโทรแจ้งตำรวจหรือยัง พวกเขาว่ายังไงบ้าง เปล่าประโยชน์ครับ ผู้กำกับเป็นญาติกับหวังซุน เชลเลอร์ ครับ ให้พี่น้องสองคนเฝ้าอยู่ที่นี่ ส่วนที่เหลือไปกับฉัน ไปทวงความยุติธรรม มันก็เป็นอย่างที่เล่าไปแหละครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เลวทรามต่ำช้าจริงๆ นี่มันปีอะไรแล้วยังมีคนแบบนี้อยู่อีกหรอ อย่างที่เขาว่าการรับมือกับยมราชนั้นง่าย แต่กับปีศาจตัวน้อยๆนั้นยาก ที่จะรับมือการไหลเวียนของข่าวสารในพื้นที่ชนบทเป็นเรื่องลำบาก ใครก็ตามที่มีอำนาจเพียงเล็กน้อยก็จะกลายเป็นราชาแห่งภูเขาลูกนั้น คำอธิบายจากคนแปลนะครับ ปีศาจตัวน้อยๆเปรียบอย่างเจ้าหน้าที่ต่างๆทุจริตได้ง่ายอย่างเช่นในชนบท ยมราชเปรียบอย่างนายกเทศมนตรีทำอะไรก็ยากเพราะเป็นที่น่าสนใจ ดิฉันคิดว่าหลังจากที่ดิฉันติดตามนายน้อยแล้ว จะต้องทำงานสกปรกอย่างเช่นฆ่าคู่แข่งทางธุรกิจหรืออะไรบางอย่าง ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทวงความยุติธรรมด้วยนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ พี่สาวน้องสาวของเรายังบอกอีกว่า ห้ามแต่งหน้าเพื่อการไม่ให้โดนนายน้อยจับกินด้วยนะคะ ภาพลักษณ์ของฉันในสายตาพวกเธอมันแย่ขนาดนั้นเลย